สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการคัดตัวเพื่อเข้าทีมอาจารย์โกยนะครับในทัวร์นาเมนต์ในกิจกรรมนะครับ เค โอ แอล Team Up Show Match นะครับรายการนี้รับเงินรางวัลน่าจะประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางในการที่จะเข้าไปคัดตัวของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วผมจะไปเจอใครแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวอันนี้มันสนุกแน่นอนแล้วก็เดือดด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ
เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สองช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายแบบ รวบรัดสั้นๆนะครับเป็นกิจกรรมที่จัดโดย FC Mobile นะครับก็จะเป็นการคัดเลือกนักเตะนะครับในเกม FC Mobile นะครับคนที่เล่นนะเข้าทีมอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์จะมีสี่ท่านนะครับก็จะมีอาจารย์โกยนะครับอาจารย์เมฆนะครับอาจารย์ดีโก้เม้งแล้วก็อาจารย์เกมนะครับก็ทั้งสี่ท่านเนี่ยก็จะคัดตัวนักเตะเข้าไปในทีมแปดท่านแล้วก็ในแปดท่านก็จะไปคัดเลือกกันอีกทีหนึ่งให้เหลือสามท่านนะครับ ในแต่ละทีมก็จะมีสามท่านเพื่อเข้าไปรอบชิงชนะเลิศนะครับอันนี้เป็น สรุปง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่โพสต์ในเว็บของ ea sport fc mobile นะครับเป็นเพจนะครับก็ อันนี้เป็นลิงก์การสมัครอะไรต่างๆนะครับก็จะมีการสมัครเป็นช่วงเวลาเป็นวันไปแล้วก็มีเงื่อนไขต้องมีนักเตะ Hall of Legends อย่างน้อยหนึ่งตัวในทีมนะครับก็เพื่อนๆสามารถอ่านอ่านกติกากันได้แต่ว่า กิจกรรมนี้คัดเลือกตัวจบไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับผมขอย้ำว่าเมื่อคืนนี้เป็นคนสุดท้ายทีมสุดท้ายก็คือทีมของอาจารย์โกยนะครับซึ่งผมก็สมัครทุกอาจารย์เลยแล้วก็ผมก็ มาไลฟ์ลุ้นในไลฟ์สุดท้ายของอาจารย์โกยนะครับหลังจากการแข่งซูปทัวร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันว่าก่อนหน้านี้ผมเริ่มต้นมายังไงแล้วก็เข้าไปคัดตัวในทีมอาจารย์โกยได้ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันครับ ในเฟสแรกนะครับเป็นของอาจารย์เมฆนะครับผมสมัครไม่ทันอันนี้ผมมาทันของอาจารย์เม้งนะครับดีโก้เม้งก็รายละเอียดตามนี้เลยผมเข้าไปสมัครแล้วก็รอในวันที่เขาไลฟ์นะครับก็วันที่ยี่สิบสามนะครับ อ่า ก็กรอกใบสมัครผ่าน Google Form นะครับ แล้วก็ส่งรายละเอียดไปพร้อมนะครับส่วนวิธีการคัดเลือกก็คืออาจารย์เนี่ยเขาจะหมุนวงล้อครับในวงล้อก็จะมีชื่อคนที่สมัครไปทั้งหมดเลยทุกกี่คนก็แล้วแต่เป็นร้อยสองร้อยแล้วก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อแล้วก็หมุนเสร็จก็จะนับในไลฟ์เลยนะครับทุกคนต้องอยู่หน้าไลฟ์นะนับในไลฟ์สิบวิสิบห้าวิแล้วแต่ท่านนะครับก็ ก็ให้ขานชื่อว่าเรายังอยู่นะครับก็ผมก็นั่งลุ้นของดีโก้เม้งนะครับก็ในนั้นก็มีชื่อผมอยู่ผมซูมเข้าไปเห็นแล้วแต่มันเล็กมากผมเลยไม่ได้ซูมไปให้ดูนะครับแต่งานนี้บอกเลยว่าผิดหวังครับ fail ไม่ได้ครับไม่ได้คัดเลือกนะครับ หลังจากผิดหวังของอาจารย์เม้งแล้วนะครับผมก็ไปสมัครต่อของอาจารย์เกมนะครับ จี เค พี ก็สมัครตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับพิมพ์กรอก Google Form ก็มารอลุ้นในไลฟ์วันที่สามสิบนะครับผมก็นั่งรอในไลฟ์นะครับ ซึ่งในไลฟ์มีชื่อผมแน่นอนนะครับบรรทง ที เอฟ โอ เอ นะครับ ก็เราก็นั่งลุ้นกันอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็งานนี้ก็ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ถูกคัดเลือกรายแม้แต่รายชื่อขึ้นมาก็ยังไม่ถูกคัดเลยนะครับ โอเคก็พลาดไป และความหวังเดียวของสุดท้ายของผมนะครับ ก็คืออาจารย์โกยนั่นเองนะครับ พลาดไปแล้วสามท่านนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสดๆในการไลฟ์หมุนวงล้อกันเลยนะครับ
วันโรเล็ก เอ็ก ดี ไม่อยู่อีกแล้วไม่อยู่อีกแล้วสิบเก้าวิละยี่สิบวิอ่ะผ่านครับผมไม่อยู่ครับจบครับผมผ่านครับอืมถือว่าช้าครับผมช้าครับ อ่ะมีใครต่อไหมมีใครต่อไหมอ่ะว่า ที เอฟ โอ เอ อยู่หรือเปล่ายี่สิบวิ ที เอฟ โอ เอ อยู่หรือเปล่าพี่โนเนมไม่สมัครมาทีอ่ะ อ่า ที เอฟ โอ เอ ครับผมยี่สิบวิครับอืมไว้ไว้จานมึงก็เล็งกูก็เหนื่อยนะ อ่ะ ที เอฟ โอ เอ อ่ะคุณ Last XI อ่ะ U U U อ่ะคนที่ห้ามาครับผม ที เอฟ โอ เอ ได้แล้วนะถือว่ายังอยู่ในยี่สิบวินะครับผมอยู่อ่ะโอเคสมัครมาแต่ว่าต้องสมัครเร็วหน่อยนะสมัครช้าผมตัดสิทธิ์นะ ถ้าครบแปดคนยังไม่สมัครมาผมตัดสิทธิ์นะครับผม อ่ะไปคนที่หกครับผมคนที่หกครับ ที เอฟ โอ เอ ได้แล้วครับผมคนที่ห้าครับมาแล้วครับสุ่มให้เป็นแปดคนแล้วก็มาแข่งให้เหลือสามคนและสามคนจะเป็นลูกทีมผมไปแข่งชิงแชมป์เงิน สี่หมื่น ครับ ของรายการทาง เอฟ ซี Mobile Official เขาจัดนะผมสนุกสนุกเป็นกิจกรรมแบบ community ให้แบบมีทีมของพี่เม้งทีมของเกมทีมของลูกพี่เมฆทีมผมสี่คนนะครับให้มา ซัดกันเองใครเป็นแชมป์ใครจะแบบเฮ้ยเราเราเป็นโค้ชไงหน้าที่ของผมคือเป็นโค้ชคอยสั่งคอยแบบวางแผนให้พวกเองเป็นแชมป์แล้วก็เอาเงินไปเราไม่เอาเงินเราให้น้องๆไปนะครับผมน้องๆพี่ๆไปถ้าใครแบบ มีฝีมือก็เอาเงินไปนะครับเราไม่ยุ่งตรงนี้ ถ้าคุณเป็นแชมป์คุณเอาเงินไปเลยนะครับผมรางวัล เอาละครับผมต่อไปคนที่หกคนที่หกอ๋อเย็ดแค่เดมอนเว้ยเฮ้ยเดมอนอยู่หรือเปล่ากูมีมือวางแล้วว่ะเดมอนอยู่ป่าวะเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยเดมอนเว้ยเดมอนพี่ให้สามสิบวิเลยเว้ย เออ <laughs> เฮ้ยมึงตามมึงตามไปเดมอนมาหน่อยเด้ <laughs> ทีมกูได้พังงาดหน่อยเด้ <laughs> ไอ้นี่มันแชมป์เลยนะเว้ยระดับแชมป์นะเว้ยเดมอนอยู่ปะเนี่ย โอ้เดมอนไม่อยู่หรือเปล่าวะโอ้โหเดี๋ยวนะ สามสิบวินะเดมอนนะเจเจไปหารไปหารไหนวะ ไม่อยู่แล้วเหรอเจเจไม่อยู่เหรอเอาแล้วเดมอนไม่อยู่แล้วเอาอยู่นี่ไง เจ เจ เอฟ ซี Mobile นี่ไงโอ้โหได้พอดีเลยเจเจมาเลยมาเลยเดมอนสมัครมาเลยครบแล้วเนี่ยเขาพิมพ์ตอบตอบทันตอบทันอ่ะคนที่หกได้แล้วเดมอนมาแล้วเว้ยเดมอนเอาเว้ย
และผลการแบ่งสายนะครับทำให้ผมเจอกับเดมอนทันทีนะครับ ก็ เดมอนเป็นใครมายังไงเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับเดมอนก็คือเป็นแชมป์ภาคเหนือนะครับ รายการที่ผ่านมา Regional Tour นะครับ ก็เป็นแชมป์ภาคเหนือ เดี๋ยวผมมีโอกาสกระทบแชมป์ภาคเหนือ เดี๋ยวเราไปดู ในเกมกันว่า ผมเนี่ย สตรีมเมอร์ธรรมดานะครับ ไปเจอแชมป์ภาคเหนือจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันผมจะต้านไหวไหมโอเค แล้วมาชมเกมกันนะครับ ผมเป็นฝ่ายเปิดบ้านต้อนรับเดมอนนะครับ มาในวันร้อยสาม ผมสีขาวนะครับ เดมอนสีม่วง อ่า มาผมมาใน สี่สองสองสอง ส่วนเดมอนก็จะเป็น สี่สองสามหนึ่ง แนโร่นะครับ ก็แผน แผนเด็ดจานเด็ดพิมพ์นะครับ โอเคเริ่มกันเลย ผมได้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ วันนี้มาในวันฝนตกนะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก แล้วก็เน็ตที่บ้านอย่างปิงนะครับ ก็ สามสิบ สี่สิบ ก็ถือว่าโอเค สู้เต็มที่ นะครับ มากุลิตมา นนครับ เดมอนถ่ายบอลอยู่นะครับ ถ่ายบอลตรงกลาง ทางพื้นที่เพื่อหาช่องว่างนะครับ ผมก็ตั้งรับแบบหนึบๆนะ ไม่รู้หนึบหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ม้วนวน เวียร่า ตูเร่ เวียร่าครับ เวียร่าจ่ายมาโหว่างเลยโยนครับ โยกทีนึงแล้วปั่น เรียบร้อยครับ ทักทายไปก่อนหนึ่งลูก โอ้โห โดนอย่างไว ยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับ โอ้โห แม่เอ้ย อย่างสวย ว่างนะ โยนครับ ว่างแล้วเลนเชงทีนึงแล้วก็ปั่นโค้งๆครับ ดอนนารุม่าเอาไม่อยู่นะลูกนี้ โอ้โห โดนไปก่อนลูกนึงก็ ทลายความกดดันของเขานะครับ ไม่ใช่ผมนะ ผมยิ่งกดดันกว่าเดิมนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรงานนี้เจอแชมป์ภาคเหนือ ก็สู้กันเต็มที่ครับ ไปครับ มาที่กุลิต ที่วอลเกอร์ เบิร์กแคมป์ โยนคราฟ ชิโนล่าครับ ชิโนล่า สับไปแล้วครับ สับแล้วโยนไหม โยน โขกไม่ได้ โดนปัดไปครับ อืม เบิร์กแคมป์ เบิร์กแคมป์โดนตัดบอล โอ้โห โดนสวนแล้ว อานาย อานายวนรอเพื่อน อานายสับไปก่อน ถ่ายบอลครับ มาที่กุลิต กุลิตหมุน สองสามรอบหมุนงง เวียร่า เวียร่าโดนตัดไป โอ้โห เบิร์กแคมป์วิ่งไม่ทัน วีล่า อานาย เอ็มปาเป้ เอ็มเป้ดึงหมุนแล้วปั่น โอ้โห ดอนนารุม่า นี่แหละคือดอนนารุม่าครับ บอกเลย มีไว้ รุ่นนี้มีไว้ ไม่เสียประตูนะครับ โอ้ไป ฟันได้ โอ้โห ดูท่ายิงเขาดิ ดีด กระโดดว่าวอีกต่างหาก โอ้ย ตายแล้ว ไปกันใหญ่แล้วครับ ตอนนี้สภาพทีม งอหัวไม่ขึ้น เตะมุมมา โอ้โห ตัดบอลไม่ได้ อ้าว ทำอะไรกันวะเนี่ย โอ้เก็บบอลไม่ได้เลยครับ แผงกลาง มาดินี่ คาร์ลอส บาโต วานได เอ็มปาเป้ กุลิต กุลิตได้แล้วจ่ายมาที่คราฟครับ หมุนทีนึง แล้วปั่น ดอนนารุม่า โอ้โห ไม่งั้นก็ สามศูนย์ ไปแล้วนะครับ ถ้าไม่มีชายคนนี้ครับ ดอนนารุม่า โอ้โห ดูเขามง เพี้ยนไปหมดนะ มงออกก็ไม่ออก สกัดออกหลังอีก โอ้โห ไปกันใหญ่นะครับ เตะมุมลูกสุดท้ายในครึ่งแรก ได้ไหม โอ้โห สกัดไว้ได้ โยนทิ้งไปเลยครับ โยนไปพ้นๆก่อน อาการไม่ค่อยดีนะ มาแล้วครับคาวารัสเคเรียมาแทนเบิร์กแคมป์ครับ เอาตัวจี๊ดลงมาครับ เริ่มต้นที่เดมอน ปาเป้ ทูเร เวียร่า คาร์ลอสปาโต เวียร่า ทูเร เอ็มปาเป้ปาเป้ได้บอลอยู่นะครับเอ็มปาเป้แทงมาที่เฮนันเดส ทูเร่ไปที่กุลิตกุลิตจะต่อติดนะครับ โหยังได้บอลอยู่นะอานาย แทงโอ้โดนกระแทกไปครับโดนสวนแล้วงานนี้ ชีโนล่าหมุนวนรอเพื่อนก่อน แทงมาติดโอ้โหจ่ายบอลประมาทสุดๆนะครับ จ่ายยังไงก็ติดนะไม่รู้ยืนถูกที่ถูกทางเหลือเกิน บอลมาที่เวล่าครับโดนตัดได้ที่วอลเกอร์เอ็มปาเป้โดนตัดได้ ไปแล้วครับจังหวะนี้ โยนยาวๆมาโอ้โหไม่พ้นฟานได ทำอะไรก็ขาดขาดเกินๆหมดนะครับบอกเลยผมตื่นเต้นด้วยนะ แล้วก็แต่มาสนุกนะครับเจอเจอแชมป์ภาคเหนือนี่ก็ไม่ธรรมดานะเขาเล่นชิวๆนะผมว่าแต่ผมนี่ก็เต็มที่นะครับ กระแทกเอาไว้ มา เวล่าแทงมาที่อานายอานายสับไป ไม่พ้นแน่นอนมี สี่ห้า ตัวเวล่าแทงมาที่คาร์ลัสเคเรียคาร์ลัสเคเรียย่องมาย่องมา ไม่กล้านะครับ เราจะใช้เชิงนักย่องนะเหมือนนักแข่งนะแต่ว่าไม่ชำนาญนะครับกุลิตมาย่องมา กุลิตย่องไปก่อน แทงมาโอ้โหโดนตัดได้เอาก็เตะออกไปนะครับ มาช่วงท้ายเกมนะครับตอเลสลงมาแทนโรนัลโดครับ ลูกนี้คาร์ลัสเคเรีย คาร์ลัสเคเรีย สับแล้วทำอะไรวะหน้าโอ้โหสับแล้วทิ่มทิ้งไปเลยนะครับโอ้ตายแล้ว ลำพังโอกาสบุกก็ยังไม่มีอยู่แล้วยังจะทำบอลเสียนะ มาที่เอ็มบัปเป้ เป้ไปแล้วครับ ต่อที่อานาย อ๋อไม่ใช่อานายเป็นตอเลส ตอเลสครับ วีล่าโดนตัดไว้ได้ชิโร่ครับส่วนลูกนี้อานายสับไปแล้วลูกนี้ต้องจริงๆต้องไปนะผมกลับทำไมไม่รู้อ่ะ โยฮันครับย่องมาแล้วแทงต่อที่อานายแล้วสับต่อไม่โดนวีล่าหมุนมา โยฮันครับ จิโนล่ายิงไปปัดได้ โยฮันครับเก็บบอล หมุนโยกยังไงดี ปาดเข้าไปก็โอกาสสุดท้ายเรียบร้อยครับโอ้โห โอกาสทองสุดท้ายทำไม่ได้เลยครับก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไปเลยนะ โอ้โหดูผล สกอร์ท้ายเกมนะครับ ผมมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งจากจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อกี้ยิงได้หนึ่งครั้งเองเขายิงสี่เข้ากรอบสี่เป็นประตูหนึ่งนะครับ โอกาสครองบอลเขามากกว่านะครับ แล้วก็ความแม่นยำในการส่งถือว่าสูงกว่าเลยผมต่ำกว่ามาตรฐานมาก แมตช์นี้คือไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ต้องยอมแพ้ไป ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับในการเล่นนะ สรุปนะครับผมก็คัดเลือกไม่ผ่านเข้าทีมอาจารย์โกยนะครับ ก็แพ้ไปแพ้แชมป์ภาคเหนือไปก็ถือว่าโอเคแหละ เข้าใจได้ว่ามันมันต้องเป็นอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่าสู้ไม่ได้จริงๆก็สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะขอขอบคุณ ea sport fc mobile ที่จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมานะครับ เค โอ แอล Team Up ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดติดตามเพจไว้นะครับ ก็พยายามเล่นกิจกรรมที่เขาจัดมาให้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสในให้เราเนี่ยได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆในการเล่นนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในการพัฒนาตนเองนะครับ มีโอกาสได้ไปเจอทีมลีกเก่งๆ คนเก่งๆนะครับ แล้วก็เจออาจารย์ทั้งสี่ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสอยากให้เล่นไว้ กิจกรรมไหนมาก็อยากให้สมัครให้หมดนะครับ ถ้ามันไม่เหลือบากว่าแรงจริงๆนะ ก็ขอบคุณ เค โอ แอล Team Up Show Match รายการนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน